ใครกำลังจะยื่นภาษีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วต้องยื่นแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แต่ยังไม่แน่ใจว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ฟังให้ดีนะ เพราะถ้ายื่นผิดอาจเสียสิทธิ์ลดหย่อน หรือแย่กว่านั้นต้องจ่ายภาษีมากกว่าที่ควรจะเป็น โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง หนึ่ง เอกสารรับรองการหักบัญชีณที่จ่าย หรือใบ ห้าสิบ ทวิ ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน นายจ้างจะออกเอกสารนี้ให้ ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ คุณต้องขอเอกสารนี้จากลูกค้า สอง เอกสารรายได้อื่นๆ เช่น ดอกเบี้ยเงินฝาก เงินปันผล ค่าจ้างพิเศษ สาม หลักฐานค่าลดหย่อนภาษี เบี้ยประกันชีวิต เบี้ยประกันสุขภาพ ค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูพ่อแม่ ค่าเลี้ยงดูบุตร กองทุน เอส เอส เอฟ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือประกันสังคม สี่ เลขบัญชีธนาคารสำหรับรับเงินคืนภาษี กรมสรรพากรจะโอนเงินคืนเข้าบัญชี ถ้าคุณจ่ายภาษีเกิน มาดูตัวอย่างกัน คนนี้เป็นฟรีแลนซ์ รายได้หลักก็มาจากงานออนไลน์ เขาคิดว่ามีแค่รายได้เข้าบัญชีเฉยๆก็พอ แต่พอไปยื่นภาษี ระบบแจ้งว่าเอกสารไม่ครบ เพราะเขาลืมขอ ห้าสิบ ทวิจากลูกค้า ทำไมต้องเสียเวลาจะต้องกลับไปขอ แล้วก็ยื่นใหม่ สรุปเลยนะ ก่อนยื่นภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อย่าลืมเช็คเอกสารสี่อย่างนี้อย่างที่บอกไปข้างต้น ถ้าเตรียมครบแล้วก็เข้าเว็บไซต์กรมสรรพากรแล้วก็ยื่นกันได้เลย จะได้ไม่ต้องเสียสิทธิ์ และถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือลังเลควรทำอย่างไร เพื่อความชัดเจนติดต่อศูนย์บริการข้อมูลสรรพากรโทร ศูนย์สอง สองเจ็ดสอง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือติดต่อฝ่ายประชาสัมพันธ์โทร ศูนย์สอง สองเจ็ดสอง แปดสามหนึ่งเจ็ด ถ้าไม่ยื่นภาษีให้ทันอาจโดนค่าปรับเป็นหมื่น หรือหนักสุดถึงติดคุก จะเสียภาษีหรือเสียอนาคตรีบยื่นภาษีออนไลน์ก่อนวันที่ แปด เมษายนนี้ ง่ายๆ แค่ไม่กี่คลิกเข้าไปเว็บไซต์กรมสรรพากรเดี๋ยวนี้เลย ยื่นภาษีเรื่องเล็ก แต่ถ้าไม่ยื่นภาษีเรื่องใหญ่แน่